สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับปลาลอกแฟนซีนะครับที่ไซส์จิ๋วไซส์เล็กรายละเอียดดีเลยหน้าปั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปนี้ด้วยว่าปลาลอกแฟนซีคืออะไรนะครับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลาลอกนะครับรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับหลอดไฟ Eco Plus เปิดตัวแล้ววันนี้หลอดไฟที่จะช่วยทำให้ปลาสวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยนดูเป็นธรรมชาติในราคาสุดประหยัดโดยมีระบบระบายความร้อนอย่างรวดเร็วด้วย Fast Cooling Gel และอลูมิเนียมเหมาะสำหรับปลาสวยงามทุกชนิดขนาดหลอดไฟมีตั้งแต่ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้ว สามสิบ นิ้ว สามสิบหก นิ้ว สี่สิบแปด นิ้วและ หกสิบ นิ้วสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Aroplus ทั่วประเทศนี่ครับเรามาดูกันนะครับนี่เป็นปลาลอกแฟนซีนะครับไซส์เล็กๆไซส์จิ๋วๆยังไม่ถึงสามนิ้วหรือบางตัวก็สามนิ้วพอดีนะครับว่ามันจะมีความสวยความน่ารักแค่ไหนนะครับนี่นะครับนี่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นปลาลอกแฟนซีนะครับนี่มาดูกันที่ตัวแรกปลาลอกแฟนซีคืออะไรนะครับมาอธิบายก่อนปลาลอกแฟนซีครับทุกคนมันคือเป็นปลาลอกที่มันมีลักษณะแบบว่าปลายครีบนะครับปลายหางเนี่ยมันจะมีแบบใสๆอะครับมีสีไม่เต็มนะครับแล้วก็สีเนื้อนะครับมันก็อาจจะมีแบบสีขาวปนกับบริเวณที่มันมีสีแดงสีส้มสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะตีเป็นปลาลอกแฟนซีนะครับหรือว่าในวงการปลาหมอสีหลายๆคนก็จะเรียกว่าลอกแก้วนะครับหรือว่าลอกขาวนะครับคือปลาแบบนี้ความสวยมันยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าในเชิงวงการประกวดหรืออะไรแบบนี้ปลาแบบนี้ถือว่าเป็นปลาตกตกเกณฑ์ตกเกรดนะครับก็เลยราคาไม่แพงราคาถูกมากๆนะครับแทบจะเรียกว่ามันเป็นแบบปลาเกรดเนี้ยก็จะเป็นปลาแบบเกรดเกรดเลี้ยงเล่นราคาแบบเอ่อโลสต็อกได้เลยนะครับนี่อย่างเช่นตัวแรกตัวนี้นี่ปลาปลาลอกแฟนซีตัวนี้นะครับก็ขนาดตัวอยู่ประมาณสักสามนิ้วสายเลือดเป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับทุกคนคือดูแบบตาขาวเนี่ยบริเวณหัวก็คือแดงคุมทั้งหัวนะครับยังมีบริเวณสีอยู่แต่ว่าปลายหางปลายครีบอะครับมันก็จะมีแบบที่มันเป็นลอกแก้วแบบใสๆนะครับก็เลยเรียกว่าแฟนซีอย่างกับเจ้าตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่งนี้นะครับราคาโปรโมชั่นเฉพาะในคลิป YouTube นะครับราคาอยู่ที่ตัวละเจ็ดร้อยบาททุกคนเจ็ดร้อยบาทส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบรถตู้รถทัวร์สำหรับภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับนี่ตัวแรกมามาดูตัวต่อไปกันบ้างนะครับตัวต่อไปตัวนี้ก็เป็นปลาลอกสายเลือด เอฟ สอง เหมือนกันนะครับนี่เจ้าตัวนี้นะครับก็มุกหัวสวยนะครับนี่สีข้างตัวแดงส้มเหลืองเป็นเนื้อทูโทนนะครับทุกคนนี่นะครับแต่ว่าก็จะตกตีเป็นปลาลอกแฟนซีเหมือนกันเพราะว่า ตรงปลายหางกับปลายครีบบนปลายครีบล่างอะครับชายน้ำบนชายน้ำล่างมันออกใสๆนะครับ ก็อย่างกับเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับอยากจะเอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นนะครับราคาค่าตัวน้องปลาตัวนี้อยู่ที่ตัวละ ห้าร้อยบาทนะครับตัวที่สองนี่อยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทค่าส่งนะครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบรถตู้รถทัวร์สามร้อยห้าสิบครับ มาดูตัวต่อมากัน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอ๊ะจริงๆตัวนี้มันก็ยังไม่เปิดลอกแก้วนะทุกคนยังไม่ได้เป็น ยังไม่ได้เป็นปลาลอกแฟนซีแต่ว่า เอ่อตรงใต้คางเขามีสีขาวๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้นี่แทบจะอยู่ในเกณฑ์แบบเกณฑ์ปลาปกติปลาลอกปกติเลยนะครับเจ้าตัวนี้เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับตัวที่สามขนาดตัวตอนนี้ก็เกือบเกือบสามนิ้วนะครับทุกคนนี่รายละเอียดดีมากมุกแดงข้ามหัวนะครับมุกข้ามหัวมุกข้างตัวสวยนะครับ นี่คือมันจะมีแบบใสๆอยู่ที่ชายน้ำบนชายน้ำล่างนิดนึงนะครับนี่ ตัวนี้นี่ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย นะครับถ้าใครชอบนะครับเจ้าปลาลอกตัวที่สามนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคนตัวละ หนึ่งพัน บาท ค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบรถตู้รถทัวร์สามร้อยห้าสิบนะครับแคปมาหรือว่าทักมาสั่งซื้อได้เลยที่ Facebook Page The Great Crossbreed นะครับ หรือว่า ไลน์ แอด Official ก็ได้นะครับ ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกเนี่ย ถือว่าเป็นปลาตัวสวยเลย นะครับ นี่อันนี้คือตัวที่สี่ ตัวที่สี่นี่ก็รายละเอียดดี นะครับตาขาวมุกสวยหัวเด้งแล้วด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวสี่ตัวนี้นะครับเจ้าตัวสี่เนี้ยมัน มี ลักษณะแฟนซีก็คือมันมีใสที่บริเวณชายน้ำที่คีบหางนะครับแล้วก็มีท้องขาวเนี่ยสีมันก็จะเป็นแบบแฟนซีแฟนซีแบบนี้นะครับ ถ้าตัวนี้นี่นะถ้ามันไม่ได้เป็นแนวแฟนซีอะราคามันจะกระโดดมากๆโหดมากๆนะครับแต่พอมันตกมาเป็นเกรดแฟนซีอะทุกคน ตัวนี้นะครับให้ไปเลยตัวละหกร้อยบาท นะครับหกร้อยบาทค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบรถตู้รถทัวร์สามร้อยห้าสิบครับ อ่าตัวที่ห้าทุกคนตัวที่ห้าตัวนี้นี่ทีเด็ด บอกเลยว่าทีเด็ด นี่ ตัวนี้นะครับเป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณสักเกือบเกือบสามนิ้วทุกคนเกือบเกือบสามนิ้ว ดูแค่ ดูแค่มุกบริเวณที่ หัวบริเวณที่หน้าดูทุกคนดูสีดูคุณภาพมุก หัวเด้งด้วยนะครับนี่ดูคุณภาพมุกดูคุณภาพสี รายละเอียดดีแบบสุดๆนะครับนี่ นะครับ แต่ว่าเป็นปลาเกรดแฟนซีนะก็มีที่แบบหางใสครีบใสท้องขาวนิดนึงนะครับ นี่ตัวนี้ รายละเอียดดีมากๆนะครับ ใครอยากจะได้ตัวนี้ไปเลี้ยงนะทุกคนราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพัน บาททุกคนรายละเอียดดีแบบดีเลยอ่ะ สวยๆนะครับ นะครับค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบรถตู้รถทัวร์สามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับเจ้าตัวที่ห้า นะครับ มามาดูตัวที่หกกัน นี่เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่หกนะครับ ก็เป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้ นะครับมาดูกัน นี่ตัวที่หกตัวนี้ก็ รายละเอียดดี อีกตัวหนึ่งเลย นี่ แดงคุมหน้าคุมดั้ง โอ้คุณภาพสีดีอะนะครับแต่ว่าก็มี ครีบหางชายน้ำบนชายน้ำล่างมันใสนิดนึงนะครับ ก็เป็นลักษณะปลาเกณฑ์แฟนซีไป นะครับนี่ เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยผมก็ชอบนะเนี่ย นะครับสวยมากๆน่าเลี้ยงน่าปั้นสุดๆนะครับ ใครชอบนะครับเจ้าตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ตัวละนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบรถตู้รถทัวร์สามร้อยห้าสิบทุกคนรายละเอียดดีมากเลยอ่ะชุดนี้นะครับน่าเลี้ยงสุดๆคือถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่มันไม่ใช่เกรดแฟนซีนะราคามันต้องเกือบเกือบหมื่นอ่ะห้าหกพันอ่ะต้องมีนะครับนี่ สวยมากๆแต่ละตัวนะครับยิ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ไปวิ่งตู้ที่มันไซส์ใหญ่ขึ้นนะมันจะแบบว่า สวยมากกว่านี้อีกนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับหกตัวนี้ใครชอบตัวไหนแคปรูปมานะครับแล้วก็ไปสั่งซื้อที่ Facebook Page The Great Crossbreed นะครับหรือว่า ไลน์ Official The Great Crossbreed นะครับเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ซี แซด อควาโปรดักส์ อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี